เอาเดี๋ยวเราขอหยิบ น้ำ
อันนี้มาจากก็ครัวอีกแล้วแหละ
ดึงดึงกดเหรอ
ไม่ใช่กดดึงดึงสิดึง
ดึง ดึง
ดึงเออนั่นน่ะ
ดึง ร้อนโอ้โหเชี่ย
ร้อนร้อนป่ะ
ร้อน
ร้อนเพราะมันอยู่ในไมโครเวฟ อยากได้น้ำร้อนก็ต้องเอามาจากไมโครเวฟ
ใช้ได้ อ่ะได้
ได้มาแล้วอ่ะเราก็
ถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ่ะถ่ายอยู่นะโอเคงั้นเราก็
อ่า อุปกรณ์
จะเอามาละลายในส่วนของน้ำผึ้งนะครับ
อืม น้ำผึ้งอืม
ยากก็เกินไหม
อืม ครัว
ทำอะไรทำให้ยากๆ
ไอ้เป้มันทำครัวกิ๊กก๊อก เราทำทำครัวเทพๆอืม
ฟังเทพๆนะครับ เหมาะสำหรับคนเทพๆแบบเรานะ
อืม เออ
สวัสดีครับ
นี่พ่อ
ใช้สถานที่ในการถ่ายทำนะฮะ
อืม นี่ที่ในการได้ทำครัวครัวบ้านลุงพันธุ์นั่นเอง
ขอสนับสนุนนะครับผู้สนับสนุนเป็นหลักอย่างเป็นทางการนะครับ
นี่มาไปทางการ
ครับคุณน้าช้างนะฮะ จากไร่วรวิทย์ใช่ไหม
วัด
วรวัฒน์โอเค เรา
ดูสี
กะไปเถอะนะเทไปตามที่เราต้องการนะครับ ไอ้มาใช้ช้อนจงช้อนตวงอะไรอันอัน
อันนั้นอันนั้นมันของอันนั้นนั้นของน้า
มันมันกาก
ของนั้นของครูหมี อย่าเราเราอย่าไปอย่าไปก๊อปกากอย่างนั้นนะ
อย่าอย่าไปก๊อปกากอย่างนั้นนะครับไปใช้ช้อนเชิญอะไรไม่สนใจนะ
นี่
ไม่มีช้อน
ใช้เป็นนี่ทัพพีไหม
ทัพพีไม่ได้ได้ได้ครับ
ครับ เอาทัพพีแล้วกันทัพพี
ได้นะครับการละลายนะ ใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะอย่างที่เราต้องการนะครับ
นี่พอได้หมูมาแล้วก็หมักเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมู
เราทำน้ำมะนาว
เราทำน้ำมะนาวไม่เกี่ยวกับหมูนะ
มะนาวหมูมะนาว
ไม่ใช่เป็น lemonade juice นะครับ lemonade juice ครับคาดว่าน่าจะ
เป็นน้ำมะนาวเลมอนเนดซุยเออ
น้ำ
ไม่พอ
น้อยไปนะครับ
นี่ก็ใส่เข้าไป
ก็ใส่ลงไปเพื่อความหวานหอมนะฮะ
อ่า
เรียกว่าฮันนี่
ลงลง YouTube ได้ป่ะเนี่ย
ลงได้ครับลงได้ลงได้
ลงเลยนะ
ลงได้เราไม่ปิดกั้นสื่ออยู่แล้วนะฮะ
เออ อ่า
ถ่ายหน้าคนบ้างก็ได้ฮะถ่ายหน้าคนบ้าง
อ่า คนถ่ายมันยังไม่ถ่ายเลย
ไม่เป็นไรครับแขกรับเชิญนะฮะ
เนี่ยเนี่ยคนถ่ายเนี่ยนะช้าง
จำไว้นะครับส่วนผสมของน้ำเชื่ออะไรในโลกก็ตามนะฮะมันควรจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งรสชาติมันถึงจะออกมาค่อนข้างโอเคนะครับวันนี้วันนี้ผมง่ายๆขอใช้ถ้วยตวงเป็นจิ๊กเกอร์แบบนี้ละกันนะ
อืม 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 เกอร์ ติ๊กเกอร์อันนี้ปกติจะใส่ยายาธาตุน้ำขาว
อ่ะได้แต่วันนี้ผมขอดัดแปลงมาใช้เป็นไอ้นี่แทนแล้วกันนะครับ
อืม อืม อ่า ติ๊กเกอร์อ่ะ ได้อย่างนี้แล้วก็
แล้วก็เทครับ
เทอ่า
เทลงมาในนี้
อ่า อืม อืออ่า
คุณคิดว่าพอไหมครับ
สำหรับหนึ่งคน
พอไหมครับ
พอพอ
ไม่พอครับ
ไม่พอ
ไม่พอใส่อีกครับ
ใส่อีกอืม
ใส่อีก
คือที่ต้องใช้น้ำน้ำอุ่นผสมกับน้ำผึ้งเพื่ออะไร
เพื่อ ให้มันไม่กากครับ
โอเคครับ
ให้มันไม่กาก ครับ
เป็นคำตอบที่ดีมาก
วิธีการในการที่เราจะละลายของพวกนี้เราใช้น้ำอุ่นนะฮะในการละลาย
อืม ผู้ผู้หญิงคนสุดท้ายที่ที่ตอบผมอย่างนี้คุณรู้ไหมเป็นไง
ก็คงเป็น
ท้องท้องป่องไปแล้ว
เมียคุณ
ครับ
นะครับไม่เป็นไรครับ เราก็จัดกันต่อนะฮะ
อืม
ง่ายๆครับง่ายๆอย่าคิดว่าที่การทำพวกเครื่องดงเครื่องดื่มมันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าถึงลำบากนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ
อืม อืม อืมการการหากิน
เรื่องที่ง่าย การหากินกินอยู่กันนะครับถือว่าเป็นหนึ่งถ้วยที่โอเคแล้วคุณก็
หากิน อืม หนึ่งถ้วยอ่า
ตวงไปเท่าเดิมนะครับ
น่าได้หนึ่งถ้วยแล้ว
ดังนั้นคุณก็จะมาตวงที่น้ำมะนาวนะครับ
อืม
ต่ออีกนิดหน่อย
อืม
นะครับคิดว่าน่าจะได้ประมาณ
ครึ่งถ้วยตวงโอ้ถ้วยเต็มเลยไหม
เกือบจะเต็มนะครับ
เกือบจะเต็มถ้วย
ดังนั้น
อืม
ผมว่ามันจะกำลังพอดีนะฮะใส่ลงไป
อืม อย่างนี้เขาเรียกว่ามะนาวมีน้ำ
ใช่พูด
ถ้ามะนาวไม่มีน้ำล่ะ
มะนาวไม่มีน้ำก็คือพูดไม่เพราะนะครับ
<laughs> ใช่
โอเค แม่คุณนี่ได้ตลกด้วยนะเนี่ย
ผมสิเชิญยิ้มอยู่แล้ว
คนให้เข้ากันนะครับ
อ่า
คนให้เข้ากัน
คนนี้เข้ากันต้องต้องเวียนขวาหรือเวียนซ้ายคน
เวียนซ้ายก็ได้ครับถ้าเวียนซ้ายก็ขึ้นเมนนะโอเคเหมือนกันนะ
อย่างนั้นกินไม่ได้กินแล้วจะขึ้นเมน
กินแล้วขึ้นเมนนะ
เออ
อย่าไปกลัวครับเรื่องพวกนี้เรื่องธรรมดาครับชีวิตโลกกับโลกมนุษย์นะฮะ
งาเอา
ธรรมดาธรรมดา ครับ
เริ่มชักเริ่มน่ากินละ
ทีนี้ เราก็เหมือนน้ำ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 ขามน้ำมะขามเปียกเหมือนไหม
อ่าคล้ายๆ
คล้ายๆคล้ายๆนะครับ
แล้วกุ้งอยู่ไหนกุ้งทอด
ไม่ใช่เราไม่ได้ทำอาหารกันนะครับโอเคลองชิมดูครับเผื่อว่าต้องเติมอะไรหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ อ่า อืมอันนี้ส่วนผสมมีแค่น้ำอุ่นน้ำมะนาวแล้วก็น้ำผึ้ง
ใช่ประมาณนี้ครับผมสามอย่าง
แค่นั้นเองสามอย่าง เป็นเป็นยาอายุวัฒนะด้วยนะ
ใช่ส่วนหนึ่งนะครับ
คนแก่ชอบ คนแก่ชอบ
บางคนใส่เกลือด้วยนะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าสูตรผมจริงๆแล้ว
อืม อืม ส่วนเอาแค่สามอย่างพอ
เราไม่ใส่เกลือนะฮะ
อ่าไม่ใส่เกลือ
ไม่ใส่เกลือ
จะได้รสธรรมชาติออกมาเลย ได้ไหม
อืมเยี่ยม
ได้แล้วนะ
ได้แล้วครับ
โอเค
คราวนี้เราก็
เราจะจัดใส่ใน
เตรียมน้ำแข็ง
เตรียมน้ำแข็ง เราเราเราเอาเป็น partition หน่อยไหมเป็นเป็นถ้วยกาแฟ
อ่ะเป็นถ้วยกาแฟอ่ะได้ได้ใช้ได้แต่จริงควรใช้แก้วใสดีกว่าเพื่อโชว์เพื่อโชว์สีนะครับ
อย่างนี้ไหม อ่า แก้วใส เป็นแก้วใสงั้นงั้นเอาเอาแบบเป็นเป็นนี้แล้วกันนะ เอาเป็นเป็นแก้วแบบ partition หน่อยนะ
อืมได้
อ๋อโอ้ยอันนี้มันล้าวไม่ได้ไม่ได้ หรือจะเป็นแบบเป็นแก้วอย่างนี้อ่า
นี่ glass นะครับใช้ได้
อ่า
prepare with
นี่แก้วอย่างนี้ดีกว่านี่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 
decorating
decorate กับอะไร
กับ
อ่าเราเราจะใช้เป็นแก้วแบบว่าแก้วแก้วเหล้าธรรมดา
อันนี้เรียกว่า old fashioned glass นะครับ old fashioned glass
อื ม หรือเราจะเอาอันนี้ด้วย
หรือแก้วแบบแฟชั่นโบราณนะฮะ
อืม ก็เป็นติ๊กเกอร์แบบนี้
อย่ากากนะครับวิธีการ
อืม
หั่นอะไรก็ตามนะฮะอย่ากากล้างก่อนล้างก่อนนะ
อืม อืม ล้างก่อน
ครับ บางคนเข้าใจว่าวิธีการหั่นมะนาว
อืม
คือการตัดมะนาวแต่จริงๆไม่ใช่มันคือการเลื่อยมะนาวครับ
อืม อืม เรื่อยอืม
เลื่อยมะนาวมันใช้การเลื่อยครับ
อืมมีดมีด
อย่างนี้
ได้ไหมมีดไม่ค่อย
มีดมีดมีดก็กัดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ถือว่าให้อภัยกันได้
เราเราเราไม่กากเหมือนน้ำหมีที่ต้องเอาประตูมาทุบ
อ่าอ่าอันอันนั้น
มาอันนี้อุปกรณ์เขานั้นครบ
ค่อนข้างครบค่อนข้างครบน้ำน้ำหมีกากไปนิดนึงนะครับ
มา มาครูหมี
นี้เราเลื่อย
หมี
แต่ว่าเราห้ามเลื่อยให้มะนาวช้ำนะครับเพราะถ้ามะนาวช้ำแล้วเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับ
อืม อืม
เราทำตรงนี้สักสองแก้วถ้าพอนะ
อ่า
สองแก้วนะครับเลื่อย
อืม
เลื่อยเลื่อยไปไม่ต้องรีบครับไม่มีใครไปโรงพยาบาลครับไม่ต้องรีบ
อืม อืม ไม่ต้องรีบเนาะ
นะไม่ต้องรีบ
อืม
เราก็ใช้คำ
อย่างนี้สนใจสนใจมานานนี่ติดต่อได้โดยตรงเลยเนาะ
ติดต่อที่ไร่วรวัฒน์เลยนะฮะเดี๋ยวให้เบอร์น้าช้างไปนะครับโอเค
โอ้ดีเลย น่า ดีเลย
ขอขอบคุณนะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะฮะวันนี้
อืม อืม
นะครับ
นี่โอ้โหกินมะนาวดีมะนาวเป็นยาระบาย
decorative อ่ะยาระบาย
เป็นยาระบายถ้าเผื่อ
ต้องต้องต้องเอาสีมาด้วยไหม
สีมันไม่ต้อง
ไม่ต้องเพราะว่าไม่ต้องระบายขนาดนั้น
ไม่ต้อง ไม่ต้องครับผม
นะครับ
ครับ อ่ะน้ำแข็งมา
อ่ะทีนี้ เราไม่กากเราใช้วัสดุของเรานั่นคือทัพพีในการ
อืม ทัพพีทัพพีอันนี้ถ้าเผื่อไม่ไม่ไม่ตักน้ำแข็งก็ไปตักข้าวอยู่ทุกวันนะ
ได้ได้
อืม
ได้เหมือนกัน
อ่าลงไป
ลองไป
อืม
นะครับ อย่าใส่น้ำแข็งเยอะครับ
เพราะว่า
เพราะมันเปลืองครับ
ครับผม ได้สาระมากเลยครับผม
แก้ว
อืม
decoration นะครับ
อ่า อย่างนี้ถ้าขึ้น rooftop แก้วเท่าไหร่
อย่างนี้น่าจะราวๆ ประมาณสัก สิบ ยู เอส
สิบ ยู เอสก็เอาสามสิบคูณเข้าไป
สิบยูเอส ครับ ครับก็ประมาณ
ราคาปัจจุบันสามร้อยต่อหนึ่งแก้ว
ถูกต้องนะครับ
คนไทย
คนไทยก็ตามนั้น
ตามนั้นนี่เพื่อสุขภาพ
ครับ อยู่แบบเทพๆครับรู้จักหาอยู่กินนะครับ
อืม อืม
สบายๆนะ อยู่ที่บ้านอยากกินน้ำ
อืม
เพื่อสุขภาพก็มีเลยครับน้ำเพื่อสุขภาพ
อืม กินกันแบบง่ายๆ
กินแบบง่ายๆฮะจริงเขาเขาไม่เติมเต็มกันนะฮะเพราะว่า
อืม เพราะเพราะอะไร
เพราะว่าเขามีความรักให้กันอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องเติมให้เต็ม
อ๋อ แล้วถ้าเติมเติมไม่เต็มล่ะครับ
เติมไม่เต็มก็ต้องเป็นต้องเป็นแบบสายยันฮะไม่เต็มเท่าไหร่
ก็ต้องแยกกันไป อืมไม่เต็มครับตายไปแล้วครับ
อ่ะโอเค
อืมโอ้ดูสีสวยมากเลย
นะ แล้วก็เราก็มา decorate กัน
อืม
ที่ แก้ว
อันนี้คือม็อกเทลนะ ไม่ไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์เนาะ
ครับถือว่าเป็นม็อกเทลก็ได้นะฮะ
อืม
แต่ว่าผมว่า Old Fashioned Glass เนี่ยจะดูสวยกว่านะฮะ
อืม
แล้วจริงๆแล้วมันต้องขอบต้องเป็นน้ำตาลทรายแดง
โอ้น้ำตาลทรายแดงด้วยเพื่อให้สีสวยงาม
นะครับน้ำตาลทรายแดง ถูกต้องนะครับหรือว่า
สีสีสวยงามนะ
เติมเป็นใบมิ้นเข้าไปนิดนึง
โอ้
นะครับก็จะสวยงามนะครับ
ย มองเหมือนมิกกี้เมาส์เลยครับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับถ่ายคนทำเมื่อกี้
อันนี้
เสร็จแล้วครับสำหรับการทำ
อืม
lemonade juice นะครับ lemonade juice
อื ม
กับครัวเทพๆนะครับ
หัวเทพเทพ
บาย
บาย
โอ
น้าโอและน้าช้าง
นะครับและน้าช้างนะครับผู้ถ่ายทำนะครับ
อ่า อ่า
ขอให้ทุกคน
นุชถือไปหน่อย
ดื่มกันอย่างมีความสุขนะครับ
อืม นะเลยต้องมีถ่ายตอนดื่มด้วย อันนี้ทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับน้าช้าง
อ่า มาลองดู
ดื่มครับ
อร่อยว่ะ
ผมมันอร่อยนะ
มันขมแต่มันอร่อย
ผมมันอร่อยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มา
แล้วก็จบรายการไปด้วย
จบรายการไปด้วย จบรายการไปด้วยการเทียบเทียบมะนาวหน่อยแล้วกันกับอะไร
เทียบเทียบมะนาวกับ
กับไข่ไก่
กับไข่ไก่อ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มะนาวธรรมดาอ่าคุณถือมะนาวธรรมดาไว้
อันนี้มะนาวธรรมดาอ่ะโอเค
อันนี้มะนาว
เราเอามะนาวเทพมาสิ
จากไร่ มะนาวเทพเทพ
อ่ะมะนาวเทพ
อ่าและนี่คือไข่ไก่
ไข่ไก่
อืม
คุณให้ผมถือสามอย่าง
ผมถือไข่ไก่แล้วกัน
ในเวลาเดียวกัน
ผมถือไข่ไก่เพราะผมชอบคนชอบกินไข่
อ่ะคุณเอามาเทียบ
อ่าอ่าผมดูนะครับ
นี่คือมะนาวแบบธรรมดา
ธรรมดา
นะครับแล้วนี่คือ
อ่า
ไข่ไก่แบบธรรมดา